นะครับ มีเชฟมือหนึ่งจากกทมมา วันนี้เมนูของเราคือไส้กรอกอีสานย่าง ตอนนี้เราย่างเพื่อที่จะถวายพระนะครับอ่ะ อ้าวลองแนะนำครับไส้กรอกอีสานเนี่ยทำมาจากอะไรบ้าง หอมนะครับ น่ากินมากเลยนะ แต่เดี๋ยวเราวันนี้เราจะถวายพระในช่วงเทศกาลปีใหม่ก่อนนะครับ
หอม
เชฟอธิบายหน่อยมันมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็เป็น ไส้กรอกอีสานเป็นเนื้อหมู ของอีสานอีสานนี่แหละครับ แบบวิถีชาวบ้านอีสานอีสาน ที่ชาวบ้านเขาหมักขายกัน อันนี้เรามาย่างเพื่อถวายพระ เอาบุญเอากุศลกันหน่อย ปีใหม่ทั้งที
จริงๆเราก็กินไปบ้างแล้วแต่เป็นไส้กรอกหมู
ใช่ ใช่
<laughs> ช่วงมาถึง
พอแล้ว
วันนี้เดินทางมาจากกทมครับ